สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ปุ๊กมีสินค้าจะมาแนะนำนะคะ เป็นเซรั่มปลูกคิ้วนะคะ ตัวนี้เลย หาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไป คือทำให้คิ้วเราเข้มจริง แต่ก่อนปุ๊กเป็นคนคิ้วบางมาก คือแบบอยากคิ้วเข้มเลยลองซื้อมาใช้ดูเนี่ย เห็นไหม ใช้จริงจะหมดแล้ว มันจะทำเวลาทาให้ทาแบบตรงที่เราอยากให้มันเข้มขึ้น ช่วงนี้ปุ๊กยังทาแค่ตรงนี้อยู่ ยังไม่ได้ทาข้างหน้า คือเน้นข้างหน้า เพิ่งจะมาเน้นข้างหน้าช่วงนี้เอง คือเวลาทาให้ทาเช้าเย็น หลังอาบน้ำนะคะ มันจะทำให้เรา มันแบบว่า มันจะเห็นผลดีกว่า ทาตอนก่อนอาบน้ำ เพราะว่าเดี๋ยวเราล้างหน้า เดี๋ยวมันจะหายไปหมด เนี่ย เวลาทานะคะ มันจะมีลูกกลิ้งค่ะ มันจะทำให้ทาง่ายขึ้น เราก็ทา ไปสองข้างนะคะ ข้างนึงปุ๊บ ตามคิ้วเราที่เราอยากให้เข้มอ่ะ อันนี้อยากได้เข้มทั้งคิ้วเลย แล้วก็เอานิ้วแบบนวดเพื่อไปกระตุ้นให้ยามันเข้าเร็วขึ้นนะคะ มันจะทำให้ดีขึ้นสองข้างเลย นะ แล้วเราก็ไม่ต้องไปสนใจกับมันแล้ว เพราะเดี๋ยวมันจะ ยามันจะหายออกไปจากคิ้วเรา มันไม่ดี มันไม่ดี สำหรับเพื่อนผู้ชายที่คิดว่า อ้าว ยามันใช้ได้แค่ คิ้วอย่างเดียวเหรอ แล้วแบบ อ้าว คิ้วเข้มอยู่แล้ว อยากได้หนวดหรือเคราอะไรอย่างเงี้ย ยามันทำได้ทุกอย่างอ่ะ ดูอ่านได้เลย มันเป็นเซรั่มปลูกหนวดจรคิ้วผม มันเป็นยาที่ปลูกได้ ถ้าเกิดว่ามีสินค้าตัวไหนที่ ดีแล้วปุ๊กใช้แล้วรู้สึกว่าดีจะมาแนะนำอีกนะคะ ขอบคุณค่ะ